รากฏการณ์สร้างแรงบันดาลใจครั้งสำคัญกับภารกิจเปลี่ยนแปลงสังคมของ 4 ซุปเปอร์สตาร์แห่งยุค ผนึกกำลังกับ 4 คอลัมนิสต์แห่งรายการเจาะใจ
ต้องยากอะอัดไปให้เต็มความเชื่อ
สังคมต่างกัน
ขอแค่โอกาส
พลาดไม่ได้กับเจาะใจ The Moment 3
พอเราได้ชมจบไปแล้วผมเชื่อว่าท่านผู้ชมก็รู้สึกเหมือนกันนะครับว่าคุณเต๋อฉันทวิทย์กับคุณวรรณสิงห์เนี่ยทิ้งการบ้านไว้ให้เราครับว่าเราเองเนี่ยก็ตกเป็นตัวประกันของความสงสารใช่หรือไม่ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมคงมีคำตอบแล้วนะครับ มาถึงคู่ต่อไปครับเป็นการโคจรมาพบกันของคุณโก๊ะตี๋กับคุณหนุ่มเมืองจันท์หรือคุณสรกลอดุลยานนท์สองคนนี้ถ้าพูดไปแล้วนะครับทั้งบุคลิกการแสดงออกวิธีคิดมาจากคนละด้านเลยเรามาดูส่วนผสมนี้กันนะครับว่าสาระของคุณหนุ่มเมืองจันท์มาเจอกับความฮาของโก๊ะตี๋เราได้อะไรครับ
เสียเครียดฆ่าตัวตายถูกกลบลึก ฮัลโหลดีครับ จาก JSL มีโปรเจกต์หนังสั้นหนังสั้นเหรอพี่ สั้นแค่ไหนอะ30 วิไหม
จะไปฉายในงานไหนนะครับ เจาะใจ The Moment 3 ครับผมครับ
แล้วยังไงมีกำกับกับใครอะไรยังไง
อ่าฮะ ก็ตี๋เหรอครับ
หนุ่มเมืองจันท์ มันมีสี่หัวข้อนะพี่ที่เขาให้มาภารกิจอยู่เพื่อเรียนรู้ สองภารกิจอยู่เพื่อการให้ สามภารกิจอยู่เพื่อให้ความหวังหนูชอบอันสุดท้ายอ่ะพี่หนูว่าอันเนี้ยมันเหมาะถ้าหนูนึกถึงนะหนูก็จะนึกถึงล่าสุดที่เขาเพิ่งแบบฉลองชัยกันมาใหญ่โตอย่างเงี้ย พาราลิมปิกอะพี่
กำลังจะจบพอดีเลยว่ะ
โอ้โห ครับ
ของรุ่งโรจน์ที่ผมรู้สึกก็คือว่ารุ่งโรจน์เนี่ยเป็นคนที่ไม่ใช่เพียงแค่รอให้ใครโยนเข้ามานะครับไขว่คว้าแล้วผมว่าคนทุกคนเนี่ยชอบคิดว่าโอกาสมันมาแล้วค่อยกระโดดจับมันไม่ใช่
พร้อมนะครับเชฟ5 4 3 2พี่ตุ้มว่าโอเคไหมพี่
ผมว่าใช้ได้นะเนียบละเนียบละดีแล้ว
แล้วก็เดี๋ยวไปอยู่ในกระบวนการตัดต่อก่อน
อืม
แล้วเดี๋ยวถ้าสมมุติว่า ขาดเหลืออะไรเดี๋ยวเราค่อยมารีชุดมันไม่ทีมงานไม่เป็นไร
อ๋อมีทีมช่วย
มี
อืม
ช่วยยังไงก็
เพราะตัดต่อมันจะช่วยได้เยอะ
ใช่
อืม
ใช่
ครับ
เนาะ
ได้
งั้นก็วันนี้เอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน
ครับขอบคุณมาก
ครับ thank you นะพัทยาขอบคุณมากนะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับ
ขอบคุณมากครับ
ยอด
หนูขอที่ JSL พี่ตุ้ม
ครับ
ว่าขอตัดที่นี่
อืม
ขอให้คิวเราเสาร์อาทิตย์ครับ
เหรอ
พร้อมไหม
ไป
ทั้งหมดอยู่ในนี้เลย ดูนี่
สองคน ร้ายโหดร้ายอารุณ วะลุยให้จบ เข้าห้องน้ำแป๊บ
เดี๋ยวไปไหนอะพี่ตุ้ม
เข้าห้องน้ำแป๊บนึง
โอ้ยเราอยู่กันแค่สองไปพี่ไปหนูก็ไปด้วยหนูกลัวผี
โอเคได้
เดี๋ยวเสร็จแล้วเนี่ยอีกหน่อยเดียวนะพี่ว่า
โอเค ได้
ควรจะใส่อะไรดีพี่
ถ้าอย่างนั้นตอนท้ายนะโค้ชผมว่าผมมีคำอยู่นิดนึงว่าถ้าสมมติว่าเราใส่คือแทนที่เราจะให้เขาดูเพียงแค่คนเดียวแล้วจบ เราเติมอย่างนี้ได้ไหมผมคิดคำไว้ว่า แรงบันดาลใจสร้างได้ และส่งต่อได้ หากหนังเรื่องนี้สร้างแรงบันดาลใจให้คุณ
ฮัลโหลครับ
ขอ
ฮัลโหลเพื่อน
ครับ
ใส่ตัวหนังสือใส่ไงวะ
จะเอาแบบร้อนหรือจะเอาแบบเย็นล่ะครับ
ร้อนเย็นอะไรมึง
จะปักหรือจะเอาแบบรีด
ปักนี่คืออะไร
เอา ก็ถ้าปักก็ใช้เครื่องปักถ้าร้อนก็ใช้เตารีด
ไม่ใช่แล้วล่ะผิดทางแล้วเลยบอกเลยหนูทำหนังไม่ได้ทำเสื้อบอล ไอ้บ้า เราเรียบร้อยแล้ว พร้อมหรือยังครับพี่
พร้อมแล้วครับ
พร้อมจะดูแล้วนะ ของเราไม่เจ๋งครับผมจริงๆแล้วถามว่าเจ๋งไหมของเราไม่เจ๋งครับพื้นๆ standard มากคือคุณอาจจะหวือหวาคุณอาจจะชื่นชอบกับคู่อื่นมาแต่ถ้ามาเจอคู่เราคุณอาจจะเบื่อก็ได้ นะฮะ เราจะสร้างความแตกต่างให้กับคู่อื่น
คือจะให้เบื่อกว่า
คือจริงๆแล้วให้เขาตื่นเต้นมากับคู่อื่นไงพี่ตุ้ม <laughs> แล้วจะมาแบบว่าพอเจอคู่เราเฮ้ยอะไรวะเนี่ย หน้าเขาจะแบบเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
คู่เราเนี่ยต้องเริ่มต้นคือว่าทุกคนจะต้องลดวัยก่อนที่จะดู คนแบบอายุเยอะๆอาจจะดูไม่เข้าใจเพราะเราต้องการ
ดูไม่เข้าใจเพราะเรา ทำภาพยนตร์สั้นอันนี้เนี่ยเป็นภาพยนตร์แบบง่ายๆดูง่ายๆเข้าใจง่ายๆคือต่อยตรงๆไม่มีแบบว่ามาฮุกซ้ายมายิงตรงๆเลยนะครับผม
ไม่ซับซ้อนครับ
ไม่ซับซ้อน
ถ้าคุณอยู่อายุ12 13คุณจะรู้สึกว่าดีมาก
ดีมาก
แต่ถ้านั้นไปถ้าคุณรู้สึกไม่ดีแปลว่าคุณแก่เกินไปแล้ว
ใช่ฮะถ้าคุณรู้สึกไม่ดีคุณแก่ แต่พี่ดูแล้วพี่ชอบนี่ใช่ไหม
ชอบครับ
แสดงว่า13อายุ13 พี่ตุ้มเพิ่ง 13
เราชอบเปล่า
ชอบมากครับผม
ครับ 11
ฮะ
ครับ
น่ารักอ่ะ
โก๊ะตี๋และ คุณตุ้มสรกลอดุลยานนท์หนุ่มเมืองจันท์ครับ
สวัสดีครับ
นี่เป็นคู่ที่ผมมองว่าเป็นการจับคู่แบบเหนือชั้น
เอาจากใจไหมพี่ดูครับ
เอาจากใจเลยโก
ตัดไปคู่3เลยได้ไหมฮะ
<laughs>
เห็นคู่แรกแล้ว มองแน่ๆ
ภารกิจเราทำอะไร เดี๋ยวเรารู้จักหนุ่มเมืองจันท์ไหมก่อน
หนูรู้จักครับแต่รู้จักจากหนังสือพิมพ์
จาก เป็นคอลัมนิสต์
แต่ คือในจินตนาการของหนูเนี่ยพี่หนุ่มเมืองจันท์เนี่ยคือ หนุ่มบ้านนอก
<laughs> จากจันทบุรี
คือเหมือนกับแบกจอบมีเสื้อมาห้อมกางเกงมาห้อมมีหนวดหลิมๆตรงเนี้ยอะไรเงี้ยนั่นคือความคิดหนูหนุ่มเมืองจันท์
แต่ก่อนเขาก็เป็นงั้นแหละ
จริงไหม ไม่น่าเชื่อเลยว่าพี่หนุ่มเมืองจันท์หน้าตาจะเปลี่ยนไปเยอะจริงๆในความคิดของหนูครับ
เปลี่ยนมาเยอะ โอเค นะฮะ เป็นการจับคู่กันระหว่างพี่หนุ่มเมืองจันท์ซึ่งตั้งใจเลือกโก๊ะตี๋เลยครับเล่าให้ฟังหน่อยครับ
เอาตรงๆพี่เลือกหรือว่าเอาเศษที่เหลือ
คือเป็นความตั้งใจ
ครับ
ครับหลังจากที่เห็นโดมนะครับเห็นเต๋อเห็นแล้วโก๊ะตี๋ดีที่สุด
ฮะ ฮะ ตูนบอดี้สแลม
ครับ
คิดว่าอยู่กับโก๊ะดีกว่าทำไมล่ะครับไม่อยู่กับโดมล่ะฮะ
ครับ กลัวเขาเข้าใจผิด
อ๋อ ว่า
ว่า
คนไหนโดมอ๋อหรือมากับพ่อ
ว่ามาทำไม
โดมทำภารกิจกับพ่อ
แล้วมา พ่อมาทำไมด้วยอะไร
อ๋อโอเคก็เลยเลือกโก๊ะตี๋
ครับ
ครับ
โอเคทำไมเป็นหนังครับพี่หนุ่ม
คือเรื่องนี้เริ่มต้นจากโก๊ะตี๋คือทีมงานไปคุยโก๊ะตี๋มาก่อนนะครับแล้วโก๊ะตี๋ก็บอกว่าสิ่งที่เขาอยากจะทำเรื่องหนึ่งคือเขาเรื่องของ เขารู้สึกว่าคนพิการใช่ไหมฮะคนพิการเนี่ยไม่ได้ต้องการสิ่งอื่นมากมายสิ่งหนึ่งที่เขาต้องการมากที่สุดคือเรื่องโอกาสนะครับก็จากเรื่องโอกาสนี่แหละครับก็นำมาสู่ว่าความถนัดของเราคืออะไรแล้วโก๊ะตี๋ก็เกิดแรงบันดาลใจว่าอยากกำกับหนังเรื่องหนึ่งนะครับแล้วผมก็นึกขึ้นได้ว่าผมไม่เคยเขียนบทหนังสั้นเลยผมเขียนคอลัมน์เรื่องราวต่างๆมากมายแต่ไม่เคยทำตรงนี้เลยก็อยากจะลองทำดู
พี่หนุ่มจะเป็นคนเขียนบทภาพยนตร์ คุณโกะจะเป็นผู้กำกับการแสดง
ครับ
และถ่ายทำ
จริงๆแล้วต้องบอกกันว่า หนูรู้สึกน้อยใจแทนผู้ด้อยโอกาสนะครับนั่นก็คือน้อยใจแทนคนพิการนักกีฬาพาราลิมปิกคือจริงๆแล้วเนี่ยนักกีฬาพาราลิมปิกเนี่ยเมื่อประมาณ12 ปีที่แล้วที่ซิดนีย์เนี่ย บุคคลเหล่านั้นเนี่ยสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยมากพอสมควร5 เหรียญทอง
ครับ
นักกีฬาที่ได้เหรียญทองพาราลิมปิกปีนั้น เงียบ ทั้งไปทั้งกลับไม่มีใครรู้ว่าเขาไปเมื่อไหร่ไม่มีใครรู้ว่าเขากลับเมื่อไหร่ไม่มีใครรู้ว่าเขาได้เหรียญทองกีฬาอะไร นะครับแต่หนูก็มาดีใจในปีนี้ที่รู้สึกว่าทุกคนเหมือนเปิดโอกาสให้กับเขา
มากขึ้น
เหมือนกับเป็นคนปกติ เหมือนกับเราเพราะว่าหนูรู้สึกว่าเขาเป็นคนปกติเหมือนกับเราแต่เพียงแต่ว่าเขาต้องการโอกาสนะครับพี่หนู
ครับ
คือหนูเชื่อว่าทุกคนต้องการโอกาสแม้กระทั่งคนที่ครบ32ก็ต้องการโอกาสที่จะเข้ามาในชีวิต
ครับ
เพราะฉะนั้นหนูรู้สึกว่าหนูบอกพี่ตุ้มพี่ตุ้มหนูอยากจะทำหนังที่รู้สึกว่า ทำหนังเพื่อมอบโอกาสให้กับคนที่อยากได้โอกาส เราไม่ได้ทำหนังเพื่อมอบโอกาสให้กับคนที่ชอบฉวยโอกาส
อ่ะดีกว่าทำหนังให้กับคนที่
ฉวยโอกาส
ฉวยโอกาส
ครับ
อ่ะงั้นไปดูเบื้องหลังกันก่อนไหม
มี ไม่ดูได้ไหมไปคู่สามเลยพี่หนุ่ม ขอพี่เขาดูคู่แรกแล้วไม่อยากดูหนูเลยอ่ะ
ไม่ ระหว่างเราเตรียมการเนี่ยนะฮะ คู่เต๋อกับสิงห์เนี่ยเป็นคู่ซุ่มมากไม่มีใครรู้เลยว่ามันไปทำอะไรของมัน
แบบดีมากอะเมื่อกี้หนูนั่งดูแบบเฮ้ย moment นี้แบบใช่อะเต๋อคือใช่ เต๋อคือใช่
เอานะของเราก็มี
ของหนูใช่ไม่ได้
ไม่ใช่
จริงๆมันไม่ใช่อะพี่
เอาไปชมเบื้องหลังกันก่อนครับที่มาที่ไปของภาพยนตร์เรื่องโอกาสเป็นอย่างไรเชิญครับ
ถ้าความสำเร็จ เปรียบได้กับการคว้าเหรียญทอง ผมเชื่อว่ามีเหรียญทองอีกมากมายให้เราไขว่คว้า ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตาม ผมนายรุ่งโรจน์ ไทยนิยม นักกีฬาเหรียญทองเทเบิลเทนนิสพาราลิมปิกเกม 2012 ครับ
ผม อัธยาเสียทอง นักกีฬาทองเหรียญทอง และกัปตันกองเรือ พาราลิมปิกเกมครับ
กว่าผมจะมาถึงวันนี้ได้นะครับ ผมต้องต่อสู้อุปสรรคมากมาย และที่สำคัญนะครับ ผมต้องมีชีวิตอยู่ต่อ เพื่อต่อสู้กับตัวเอง ผมเคยโดนล้อ แต่ผมไม่เคยท้อครับ
โดยสามารถ โดยคิดการไปตาย แบบตาย ต้องมีชีวิตอยู่ เพื่อทำความฝัน
ยิ่งผมโดนมองว่าไร้ค่า ผมยิ่งต้องมีชีวิตอยู่ต่อ เพื่อพิสูจน์ให้เห็นว่าผมมีประสิทธิภาพมากขนาดไหน ผมร่างกายพิการ แต่หัวใจผมไม่เคยพิการครับ
โอกาส อยู่ทั่วไป ไม่อาจ
ต้นกระดินอยาก เป็นเหมือนพี่พัทยากับพี่รุ่งโรจน์ไหมคะ
อยากครับ
นี่คือตัวโอกาส เขาจะวิ่งเข้ามาหาเรา ที่เท้าเขา เขาเขย่งเท้า นั่นหมายความว่า เขาจะอยู่กับเราแค่แป๊บเดียว และตรงเท้าเนี่ยมีปีกอยู่เห็นไหม เพราะว่าเขาจะผ่านไปอย่างรวดเร็ว ตรงศีรษะ มีผมข้างหน้ายาวมากเลย เพื่อให้คนที่ มองเห็นเขา ฉวยโอกาสได้ง่าย ส่วนศีรษะด้านหลัง ศีรษะโล้น เพราะว่า ถ้าโอกาสผ่านไปแล้ว ก็ยากที่เราจะคว้ามันได้ ต้นและดินก็เหมือนกันนะคะ ต้องเตรียมตัวให้พร้อม ถ้าโอกาสเข้ามาในชีวิตของเรา เราจะได้รีบคว้ามันไว้ไง แล้วเราก็จะได้เป็นเหมือนพี่พัทยาแล้วก็พี่รุ่งโรจน์ไงคะ
ผมเองคงคว้ามันไม่ได้
เขาบินไว ผมคงตามไม่ทันหรอกครับ
แล้วเราจะทำยังไงกันดีล่ะคะ
เอางี้เราก็ต้องเปลี่ยนตัวโอกาสเนี่ยให้เป็นเรื่องง่ายขึ้นสิครับคุณโอ นี่จับใส่เส้นผมเลยจะได้หยิบจับได้ง่ายๆนะ ใส่รองเท้าส้นสูงด้วยจะได้หนีไปไหนไม่พ้น เอาละคราวนี้โอกาสก็เป็นของพวกเธอแล้วหนีไปไหนไม่พ้นแน่ๆเลย
ต่อให้วาดเส้นผมยาวแค่ไหน ต้นก็คงคว้าไว้ไม่ได้เหมือนเดิม
เอาจริง
เอานะทำเพื่อเด็กๆ
เฮ้ยติดแล้ว สวัสดีค่ะ เด็กๆจำเรื่องที่ แม่เล่าเรื่องตัวโอกาสให้ฟังวันนั้นได้ไหมคะ
จำได้
วันนี้เราลืมมันไปหมดเลยดีไหม วันนี้แม่อยากจะให้ลูกๆ สร้างตัวโอกาสของตัวเองขึ้นมาใหม่ ด้วยตัวของเราเอง มาเดี๋ยวมาเริ่มกันเลย
นะครับโอกาสผมเสร็จแล้วครับ
ของผมก็เสร็จแล้วครับ แม่ครับ อย่างนี้ก็แสดงว่าพวกเราทุกคนก็มีโอกาสอยู่รอบๆตัวตลอดเวลาใช่ไหมครับ
สงสัยจะมากันแล้ว
ใครเหรอครับ
แม่ว่าเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะ
พี่ลุงโรจน์พี่พัทยา
วันนี้ใครอยากตีปิงปองกับพี่บ้าง มีใครอยากเล่นบ็อกเซียบ้าง งั้นไปลุยกันเลยดีกว่าเย้
เฮ้ยติดแล้ว
อ๋อสำหรับพี่นะครับ พี่คิดว่าโอกาสเนี่ยไม่ต้องลอยมาจากฟากฟ้านะครับ ไม่จำเป็นที่เราต้องรอคอยด้วย เราอะสร้างขึ้นเองได้นะครับ และเราส่งต่อให้แก่กันได้นะครับ
ขอบคุณมากนะคะ
พี่ครับ
พี่ครับตัวโอกาสของผม
โอ้ ตัวโอกาสน่ารักเชียว
พี่ก็มีตัวโอกาสของพี่เหมือนกัน
นะครับแล้ว ตัวโอกาสของพี่หน้าตาเป็นยังไงครับ พี่ครับ ผมได้จับตัวโอกาสแล้วครับ
ตัวโอกาสที่จับต้องได้
และยังแบ่งปันกันได้ด้วยนะครับ พี่ให้
อุ้ย นี่ไม้ที่พี่ใช้แข่งปะครับ
ใช่ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ระหว่างลูกไก่กับลูกนก พี่อยากให้น้องๆเป็นลูก ไก่ มากกว่าลูกนก เพราะลูกนก มันไม่มีแม่ มันตาย แต่ ลูกไก่ ไม่มีแม่ มันเลี้ยงได้ ไม่ตายง่ายๆ
ถ้าความสำเร็จเปรียบได้กับการคว้าเหรียญทอง ผมเชื่อว่ามีเหรียญทองอีกมากมายให้เราไขว่คว้า ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตาม ขอเพียงต้องสู้ และมีชีวิตอยู่ เพื่อพบกับโอกาส
คุณหนุ่มเมืองจันท์คุณโก๊ะตี๋และก็นักกีฬาเหรียญทอง พาราลิมปิกเกมส์ สองท่าน คุณพัทยาและคุณรุ่งโรจน์นะครับ1เหรียญทองกับ2เหรียญทองบ็อกเซียกับปิงปองนะครับ ประโยคเมื่อกี้กินใจมากผมรู้สึกแบบโอ้โหมัน
นี่
นี่ครับ
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ พอแล้วมั้งเดี๋ยวเก่าเฮ้ย พอแล้ว อันนี้เสี่ยวหนูเสี่ยวหนู คนอำนาจเจริญ
อ๋อ
เสี่ยวกันเสี่ยวกันพวกกันเขาเรียกเพื่อนกันเพื่อนกัน
พวกกันพวกเขาเรียกเสี่ยวกันเป็นเพื่อนกันเป็นคนที่มี แนวความคิดหลายๆอย่างคงได้ยินถ้าท่านที่ติดตามข่าวหลังจากที่กีฬาพาราลิมปิกเกมจบลงเนี่ยได้ฟังคำพูดดีๆจากน้องพัทยาและก็น้องรุ่งโรจน์หลายประโยคมาก หนึ่งในนั้นคือแรงผลักดันของรุ่งโรจน์ที่เป็นเหมือนเด็กสองคนนั้นตั้งแต่เด็กที่ทำให้คุณเล่นปิงปองเก่งคืออะไรครับ
ครับก็สมัยเด็กๆนะครับผมเป็นคนพิการผมพูดตรงๆว่าผมเป็นคนพิการ แล้วผมก็เรียนร่วมกับคนปกติ
ครับ
ครับผมก็มีเพื่อนๆล้อผมว่าไอ้เป๋ไอ้ง่อย
ครับ
แต่ตัวผมเองเนี่ยไม่เคยโกรธเพื่อนเลย
ครับ
กลับกันผมใช้แรงคำพูดของเพื่อนเหล่านั้นเนี่ยครับคำว่าไอ้เป๋ไอ้ง่อยเนี่ยมาเป็นแรงในการใช้ชีวิตของผม
ครับ
สักวันหนึ่งผมเนี่ยจะให้เขาเลิกเรียกผมว่าไอ้เป๋ไอ้ง่อย แล้วที่สำคัญที่สุดนะครับผมนะครับอยากให้สังคมยอมรับ ไม่ใช่เพราะความสงสารนะครับ อยากให้สังคมยอมรับเพราะว่าความสามารถของผม แล้ววันนี้ผมพิสูจน์ให้เห็นได้แล้วว่าคนพิการอย่างผมเนี่ยครับสามารถทำชื่อเสียงกับประเทศไทยได้และที่สำคัญ ทำเพลงชาติไทยดังในลอนดอนได้ครับผม
ตรงนี้ครับตรงนี้ขนลุกตรงนี้ฮะ
สุดยอด
หนูจริงๆแอคเลยดังสองครั้งแอคเลยเรา แอคเลยนะ
พัทยากำลังใจที่คุณเคยพูดเวลานักกีฬาพาราลิมปิกเกมเขาให้กำลังใจกันเองนะครับเขาเป็นกัปตันทีมแล้วเขาต้องให้กำลังใจเพื่อนร่วมทีมทุกครั้ง อยากฟังอีกครั้งจังเลยครับพัทยา
ผมอยากจะบอก ถ้าคุณจะเป็นนก คุณจะกลัวลมแรงไปทำไม ก็ มันเป็นโอกาสเดียว ที่เราจะ รักษา ให้ดีที่สุด
ทุกครั้งที่ผมได้มีโอกาสทำงานหรือสัมภาษณ์ผู้คนที่เป็นคนพิการนะครับทำให้ผมย้อนกลับไปมองคนธรรมดาอย่างพวกเราทั้งผมทั้งท่านผู้มีเกียรติว่า เราก็เป็นคนพิการ ถ้าเราไม่มีความพยายามถ้าเราไม่ดิ้นรนถ้าเราไม่พยายามพัฒนาตัวเองให้ดีกว่าเดิมเราพิการเช่นกัน แต่เพียงแต่มันมองไม่เห็นแล้วก็เลยหลอกตัวเองว่าเราปกติแต่เราพิการกว่าหลายๆคนรวมทั้งสองคนนี้ด้วยถ้าเราไม่มีความพยายามครับ
ครับ
ชัดเจนพี่ตุ้มครับมีอะไรจากหนังเรื่องนี้ที่พี่รู้สึกบ้างครับ
คือตอนที่ไปคุยสองคนนี้นะครับก็สิ่งหนึ่งที่ได้ก็คือว่าและได้แรงบันดาลใจและได้คำหลายๆคำซึ่งมาจากใจของเขานะครับ
เยอะมาก
เยอะมากที่เราคุยกันนะครับแล้วก็คือหลักการเขียนมันคือหลักบอกว่าจะเล่าเรื่องอะไรเล่าให้ใครฟังผมก็คิดว่าคนกลุ่มหนึ่งที่น่าจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังมากที่สุดคือคนที่กำลังสับสนในชีวิตก็คือเด็กอายุ12
เด็ก
13อะไรต่างๆเนี่ยที่ นิทานเนี่ยมันเป็นเรื่องราวที่อยู่ในใจเขาแล้วเขาเชื่อมันเสมอว่าจริง มีคนจำนวนมากยังเชื่อว่าปีเตอร์แพนมีอยู่จริงนะ
อ้าวไม่มีเหรอพี่
นั่นน่ะสิมีป่ะ <laughs> ก็คือสิ่งเหล่านี้มันอยู่ในใจแล้วก็หลายคนคิดว่าเรื่องเล็กๆของเด็กคนหนึ่งเนี่ยไม่ต้องลบหรอกเดี๋ยวก็ลืมเดี๋ยวก็ลืมบางทีมันไม่ลืมและนี่ก็คือเรื่องราวที่อยากจะเล่าให้เขาฟังเท่านั้นเองครับ
เพื่อให้เป็นประโยชน์มากยิ่งขึ้นไปอีกนะครับผมเชื่อว่าถ้าใครเอา หนังสั้นเรื่องนี้ไปส่งต่อให้เด็กน้อยดูหลายๆคนอาจจะเกิดแรงบันดาลใจที่เขาจะโตขึ้นมาอย่างมีพลังที่จะก้าวหน้าในชีวิตนะครับ ถ้าให้ท่านผู้มีเกียรติไปหาไลท์เอาอาจจะลำบากนะครับเอาไงโก
คือจริงๆแล้วหนังหลายเรื่องนะฮะอาจจะห้าม เอาไปก๊อปปี้หรือว่าห้ามเอาไปแจกจ่ายนะฮะของเรานะฮะเรามีแจกให้ทุกท่านนะครับที่เข้ามาเดี๋ยวขากลับนะครับรับหน้างานได้เลยแล้วก็
ก่อนออกนะครับเราไลฟ์ไว้ให้เรียบร้อยครับ
ขอบคุณมากครับ บอกได้เลยว่าหนูคุยกับภรรยาแล้วหนูคุยกับรุ่งโรจน์เนี่ยหนูมีแรงบันดาลใจที่จะทำงานได้อีกเยอะเพราะว่า
ครับ
ปีอีก4 ปีหน้าเอาป่ะไปป่ะ
แน่นอน
แน่นอน แน่นอนแน่นอน อย่างที่หนูบอกพี่ตุ้มหนูอยากถ่ายทอดออกมาให้มันดูแบบเด็กๆอ่ะไม่ให้ดูซับซ้อนไม่ให้ดูอะไรเงี้ยคือ ต้องการให้เป็นแรงบันดาลใจจริง
อันนี้คิดได้ตอนดูของไอ้เรื่องแรกมันใช่ไหม
ๆใช่
เลยต้องพูด
เรื่องแรกดูดีจนไม่น่าเชื่อ ดูเราแย่ไปเลยอ่ะ พัทยาเล่นไม่เนียนอ่ะ ดู บอกแล้วให้ไปเข้าสถาบันการแสดง Act Character Club ก่อน อะไรนะ
ไม่บอกกันก่อน
หานะเราระวังโก๊ะตี๋เรียกเขาคณะนะระวัง
บอกแล้วในตอนคุยมีด้วยบอกว่าอยากไปเล่นตลก
นั่นไง
อยากไปเล่นตลก เดี๋ยวเจอกู
และนี่ก็คืออีกหนึ่งแรงบันดาลใจนะครับสำหรับทุกๆท่านครับ จากคนที่เรามองเหมือนไม่สมบูรณ์แต่บางครั้งจริง ๆ แล้วสมบูรณ์พอที่จะเป็นแบบอย่างให้กับเราทุกคนทีเดียวนะครับ ขอบคุณมากครับ ทั้ง 4 ท่านเลยครับ พี่ตุ้มสรกลอดุลยานนท์เจริญพรอ่อนละไม้ น้องพัทยาและก็น้องรุ่งโรจน์ครับนักกีฬาทีมชาติไทยที่ทำชื่อเสียงให้กับเรานะครับ